สวัสดีครับวัยรุ่นหลงป่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้แอดพาขึ้นเขาใหญ่ช่วงประมาณเกือบ5 โมงเย็นนะครับผมวันนี้พามาขึ้นเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งการเดินทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เราสามารถขึ้นได้2ทางเป็นหลักนะครับเพื่อนๆ ก็คือทางแรกเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยนะครับ คือขึ้นทางอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ฝั่งโน้นนะครับสามารถเลี้ยวขวาตรงปากช่องถ้ามาจากกรุงเทพมหานคร หรือว่าเลี้ยวซ้ายถ้ามาจากตัวเมืองโคราชนะครับ ส่วนทางที่แอดเลือกขึ้นประจำนะครับ ก็เป็นฝั่งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเราก็ผ่านรังสิตมานะครับ ถึงลำลูกกา มาถึงอำเภอองครักษ์เข้าเมืองนครนายก แล้วก็ตรงมาทางปราจีนบุรีถึงแยกที่เขาเรียกว่าแยกนเรศวรแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขาใหญ่เลยนะครับ ทางนี้ใกล้นิดเดียว 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับผม ตอนนี้เป็นบรรยากาศฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีหมอกเยอะมาก ซึ่งเขาใหญ่ช่วงนี้เขียวชอุ่มพุ่มไสวไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ แล้วก็มีหมอกลงนะครับผมบรรยากาศเรียกได้ว่าดีมากๆ อากาศเย็นสบายประมาณ 22-25 องศานะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ขึ้นเขาใหญ่ขับรถไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะปลอดภัยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทั้งสัตว์ป่าข้ามถนนแล้วก็ยิ่งช่วงนี้ฝนตกถนนลื่น ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพื่อนๆครับแอดขับรถมาสักแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงช้างหักไม้อยู่ข้างทางด้านซ้ายมือ ก็เลยจอดรอนะครับ รอสักพักหนึ่งก็เป็นช้างออกมาจากข้างถนนจริง ๆ ด้วยนะครับแอดดูแล้วน่าจะพี่ภูผานะครับ แต่ฟ้าแวบๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ก็คือเขาเป็นตัวตึงมากๆ ตอนนี้แม่ด้วนไม่อยู่นะครับผมแม่ด้วนแยกตัวไปตกลูกนะครับ แม่บุษบาก็พาภูผาออกมาเดินนะครับ แต่วันนี้แอดจะให้ดูความซ่าของภูผา หลังจากที่โขลงข้ามถนนไปแล้วนะครับ ในโขลงนั้นก็จะมีแม่บุษบาหางยาวนะครับ มีพี่ไพลินมีพี่โวยวายแล้วก็มีน้องพี่กุลอยู่ในโขงนะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยเดินเข้าป่าอย่างรวดเร็วนะครับ แอดก็ถ่ายไว้ทัน แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลงให้ดูวันหลังนะครับผม แต่วันนี้เรามาดูความซ่าของภูผานะครับ หลังจากที่โขลงเขาเข้าป่าไปแล้วทุกตัว ตอนนี้เมื่อกี้แอดนับได้ประมาณ 11 ตัวนะครับ โขลงเข้าป่าไปแล้วพี่ภูผาไม่ยอมเข้าป่า เขาก็เป็นองครักษ์พิทักษ์โขลงนะครับผมตอนนี้เขามายืนอยู่ข้างทางคอยจ้องนะครับรถคันโน้นรถคันนี้แล้วก็พร้อมที่จะไล่ตลอดเวลานะครับ ก็ในระหว่างที่เราหยุดรถเพื่อถ่ายรูปแล้วก็ดูพฤติกรรมเขาแล้วก็เราไม่กล้าไป ก็มีมอไซค์มาก็มีรถคันนู้นคันนี้มาทุกคนก็ช่วยกันนะครับพี่ครับอย่าเพิ่งไปเพราะว่าถ้าไปนี่เขาไล่แน่นอนเลยนะครับแต่ว่าพี่ๆที่อยู่ด้านหน้าก็เขาปฏิบัติตัวถูกนะครับเขามีสติมากๆก็คือเขา
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันภูผาครับพี่
ไม่ฝ่าด่านมาแล้วก็เขาก็ จอดรถนิ่งๆนะครับผมแล้วก็รอดูทีท่า
อย่าเด้อ
แล้วก็บางครั้งเขาก็ถอยให้ช้างนะครับถ้าช้างเดินเข้าใกล้แล้วก็เป็นระยะอันตรายพี่ๆคันที่อยู่ท้ายสุดเขาก็จะถอยเป็นระบบนะครับก็คือจะไม่เบียดกันนะครับผม
พี่ระวังนะครับพี่
ก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
โอ้นอเจ้าก็ได้เนาะ
พี่ภูผาก็ มายกงวงนะครับพี่เขาได้จังหวะเขาก็ถอยทีละคันแล้วก็ไม่กดแตรนะครับผม
โดนไปแล้วครับตัวหนึ่ง
หากเพื่อนๆที่ขึ้นเขาใหญ่แล้วเจอ
ตรงนี้ไม่เป็นไร
ช้างป่าอยู่ในลักษณะนี้ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับ เราต้องตั้งสตินะครับแล้วก็หากรักษาระยะห่างได้
ให้เขามาเถอะ
เราก็ต้องรักษาระยะห่างนะครับ ที่จริงแล้วในอุทยานแห่งชาติจะมีป้ายบอกก่อนที่เราจะขึ้นอุทยานว่า ต้องปฏิบัติตัวยังไงเมื่อเจอช้างป่าบนเขาใหญ่ก็จะมีเขียนบอกไว้เลยนะครับ ก็ให้รักษาระยะห่างอย่างน้อย30เมตรนะครับแต่สำหรับแอดว่า30เมตรก็ไม่พอนะครับผมเพราะว่า ปกติแล้วเวลาที่พี่ๆช่างกล้องแล้วก็ทุกคนอยู่ก็จะอย่างน้อยก็ 50-100 เมตรเลยนะครับแล้วก็ทุกคนก็จะมีกล้องซูมนะครับผมแล้วก็
พี่เดือนไปอยู่ไหนมาเมื่อกี้
เราห้ามกดแตรโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าช้างเขาจะตกใจเวลาถ่ายรูปห้ามใช้แฟลชนะครับเพราะว่า
อยู่ข้างบนเหมือนกัน อ๋อ แชมป์กับพี่ต้าขับลงมาปุ๊บมาเล่นน้ำอยู่
จะทำให้ช้างชาร์จได้นะครับผม แล้วก็เวลาช้างเขาเดินเข้าหานะครับก็มี2อย่าง1คือรอจังหวะหากช้างเดินผ่านให้รีบไปอย่าชะลอนะครับแล้วก็
เข้าช่องเราเลยครับพี่ ช่องตรงนั้น
หากถ้าสมมติว่าช้างเดินเข้าแล้วเราไม่มีจังหวะไปเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยครับพี่เขาถอยรถนะครับถอยแล้วก็ช้างจะรู้สึกว่าไม่ถูกคุกคาม แต่เดี๋ยวเรามาดูความตึงของภูผากันนะครับ
เริ่มละเริ่มละ
เขาร้องขู่นะครับเพื่อนๆ
เริ่มละ จะได้สับตีนแตกกันอีกแล้วเหรอ
ก็คืออาจจะเป็นการแสดงอำนาจร้องขู่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรก็ได้นะครับว่าภูผาชนะแล้วชัยโยนะครับยกงวงด้วยรถถอยให้หมดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวดูครับเขาจะเดินต่อหรือเปล่า ต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชม
เห็นแม่ด้วนไหม
ไม่ด้วนเหรอไม่กี้มีไหม
พี่ๆที่ อยู่ฝั่งโน้นมากๆเลยนะครับที่
ไม่มี
มีสติกันมากๆแล้วก็ถอยรถ
เนาะ
นั่นหางยาวไง
ให้ช้างกันหมดเลย
มีพี่กุลด้วย
แต่ว่าในการถอยถามว่าอันตรายไหมอันตรายมากๆครับเพื่อนๆเพราะว่ารถคันหลังสุดก็ต้องถอยนะครับ
เนี่ยหางยาวไง
เริ่มละเริ่มละ
คันหลังสุดก็ต้องถอยไปทีละคันนะครับแล้วก็
เริ่มละ จะได้สับตีนแตกกันอีกแล้วเหรอ
เป็นห่วงคันที่อยู่ด้านหน้ามากๆนี่ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าขับรถเกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าหากเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะได้เบรกทัน บนเขาก็โค้งเยอะนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจังหวะไหนรถจะถอยหนีช้าง หรือว่าสัตว์ป่าจะออกมา หรือว่าจะมีรถจอดอยู่ เพราะว่าเจอช้างไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นหากเราใช้ความเร็วไม่เยอะ เราเบรกทันแน่นอนครับ ตอนนี้พี่ภูผานะครับ หลังจากไล่รถ อ้าว เดินวิ่งมาอีกแล้ว อันนี้ก็วิ่งขู่นะครับ วิ่งขู่ แต่ว่าเราอยู่ไกลนะครับ เขาก็เลยหยุดนะครับ เขาก็เดินกลับมาแล้วนะครับผม หลังจากที่ฝั่งโน้นขู่รถได้สำเร็จ เดินกดดันรถได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เขาก็เดินมานะครับ หลังจากที่เขาเดินมาพี่ๆเขาก็ขยับนะครับ เพราะว่าคือมันเป็นทางโค้งอะนะครับ พี่เขาก็ต้องขยับมาดูสถานการณ์ แล้วก็ทุกคนก็ต้องตัดสินใจเสี้ยววินาทีนะครับ ว่าณวินาทีนั้นจะทำอะไร จะไป จะแซงหรือจะถอยนะครับผม ในระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มา แล้วก็บางครั้งนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่คืออย่างพ่อสุขนะครับ
พี่ตาถอย
แกก็ไปหลายที่นะครับ เพราะว่าบางครั้งช้างออกพร้อมกัน แกก็ต้องไปที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็รถติดมากที่สุดนะครับ พฤติกรรมการยกงวงแบบนี้ของช้างก็คือการดมกลิ่นนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่โขลงเขาเดินเข้าไปในป่าแล้วนะครับ เขาออกมาเป็นองครักษ์พิทักษ์โขลง แล้วก็เขาเข้ามาตรงที่โขลงเข้า เขาก็ต้องดมกลิ่นนะครับ ว่าตอนนี้โขลงถึงไหนแล้ว โขลงไปไกลหรือยัง เขาจะเดินตามทันหรือเปล่า แต่ประสาทสัมผัสของช้างดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าโขลงจะเดินไปไกล เขาก็โตแล้วนะครับ เขาก็สามารถเดินตามทันได้ เพราะว่าเขาใช้การดมกลิ่น ใช้การฟังเสียง เขาใช้งวงแตะที่พื้นเพื่อรับแรงสั่นสะเทือนได้นะครับผม
แล้ว
ตอนนี้เราก็แอบดูพฤติกรรมเขาเรื่อยๆนะครับ รถก็ยังมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็เดินอยู่กลางถนนไม่ยอมเข้าป่าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจังหวะนี้หลังจากที่โขลงเขาปลอดภัยไปไกลพอสมควรแล้ว แล้วก็รถยอมเขา รถไม่ทำอะไรเขา แล้วก็เขารู้สึกมั่นใจว่าเขาปลอดภัย เขาก็จะไปนะครับผม เจอกันนะครับภูผา บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe คนหลงป่านะครับ หวังว่าจะชอบนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย